สวัสดีครับ สวัสดี นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับ ครับผม นะครับมื้อนี้สีมาลงขี้ไก่นะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เขามาชมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับมื้อนี้ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มาลงขี้ไก่ ไว้โกดังนะครับ หนึ่งรถพ่วงนะครับ สีสันสวยงามนะครับมื้อนี้รถใหม่สวยหรูนะครับ อ่า จัดส่งให้พี่ให้น้องนะครับมื้อนี้มาลงโกดังนะครับโกดังรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย อ่าเดี๋ยวจะถอยหลังเข้ามานะครับ อ่าถอยหลังถอยยาวถอยยาว นะครับหนึ่งรถพ่วงนะครับราคาส่งของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยกับสีจัดส่งให้พี่ให้น้องหอดให้หอดสวนคือกันนะครับราคาส่งกระสอบละยี่สิบ อ่ายี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทนะครับช่วงนี้นะครับหนึ่งรถพ่วงเหมารถพ่วงเลยเลยครับยี่สิบบาทต่อกระสอบนะครับทั่วภาคอีสานนะครับอ่ายี่สิบมองบางมองก็ยี่สิบสองบาทนะครับ นะครับถอยเข้ามานะครับ สวยๆงามๆนะครับจัดส่งให้พี่ให้น้องฮอดไฮ่ฮอดสวนคือเก่า นะครับ นะครับดำลงนะครับนี่ อ่าวิธีการดำนะครับฝากไปถึง อ่ารถพ่วงรถบรรทุกนะครับต้องโยนลงก่อนนะครับอยู่แถวหลังนะครับแถวหลัง เราต้องโยนลงนะครับเพราะว่ามันค่าเราไอ้นี่ครับ นี่ครับ มันค่าเหล็กครับเราต้องเอาออก ยักยี่สิบ สอบนี่แหละแถวหลัง เดินหน้าไป หน้าไปหน้าไป เบรก เบรกจักบาทนะ ลงตัวลูกเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ลงขี้ไก่เรียบร้อยแล้วเต็มโกดังเฮาคุณเด้อพี่น้องผู้ใดอยากสนจิตสนใจอยากได้ขี้ไก่ก็เข้ามาครับอยู่บ้านนาชีนวลตำบลนาชีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามอ่ายินดีบริการพี่บริการน้องๆนะครับมีบริการจัดส่งฮอดไทยฮอดสวนเฮือนครับรถเล็กรถใหญ่รถน้อยรถ เวลาตั้งแต่รถกระบะฮอดรถพ่วงพี่ละครับ จัดส่งให้พี่ฮอดน้องนะติดต่อกันเข้ามา แล้วมาเบิ่งมาชมนะครับพามาชมอีก โอ้รถสวยรถงามของเฒ่าแก่เพิ่น มาลงขี้ไก่ให้ นะครับรถในเครือของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ รถเอกชนรถขนส่งจ้างคนขนส่งซอยนะครับ อ่ะมาชมกันต่อไปครับนี่มาเบิ่ง นะครับตัวแม่ โอ้ยาวปานรถไฟพี่น้องเอ้ยรถ รถยาวปานรถไฟคุณน่ะ โอ้ ใส่มา หนึ่งพันเก้าร้อยกระสอบ อ่าตัวลูก ตัวลูกเก้าร้อยกระสอบ อ่าตัวแม่หนึ่งพัน อีกครับอีกอีก อีกอีก อีกอีกพอพอ สุดยอดสุดยอด นี่ครับลงขี้ไก่ นี่ คนสู่ชีวิตเนาะเนี่ย ขับรถ หน้าเราขับรถมาเนี่ยคุณโอ้
ปีเครื่องนี่นี่เฮ็ดไป
เออ
พี่เฮ็ดผมมันบ่
ขับรถ สู่ชีวิตเนี่ยขับรถคนขอนแก่น รับจ้างเขาไกลมาเป็นเฒ่าแก่เองเลยแบบนี้ อืมสุดยอดเนี่ยมัน อ๋อคนขยัน
ปีปีเครื่องเดือนละแสนสองเนี่ย
เออ
ดังบ่จะว่า